ต้องรบเท่านั้นค่ะ อดีตทหารพรานส่งสัญญาณรบบุกชิงตาควาย เนิน 350 บดขยี้เขมรให้แหลกค่ะ หลังจากที่เขมรได้ยึดปราสาทตาควายเอาไว้ ตามที่ได้เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดค่ะ อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยส่งสัญญาณรบ แนะอดีตผู้การทหารพราน 26 บุกชิงตาควายเนิน 350 คืนจากเขมรค่ะ แม้รัฐบาลไทยกับกัมพูชานะคะ จะเพิ่งมีการเกิดการลงนามข้อตกลงขยายการหยุดยิง และการถอนอาวุธหนักที่ประชุมอาเซียน แต่ชาวบ้านตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ค่ะยังคงไม่มีความเชื่อมั่น หลายชุมชนรีบสร้างบังเกอร์ให้กับนักเรียนใช้หลบภัย เรียกร้องให้กองทัพไทยจัดการอย่างขั้นเด็ดขาดค่ะ และทวงคืนปราสาทตาควาย หากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อ เพราะไม่ยอมเสียมรดกทางประวัติศาสตร์ และความปลอดภัยของชุมชนค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนหลายหมู่บ้านของอำเภอพนมดงรัก และอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดสุรินทร์นั้น รายงานว่าบรรยากาศยังคงมีความตึงเครียดนะคะ ผู้ปกครองและคุณครูหลายโรงเรียน หลายแห่งระดมงบประมาณและแรงงานในชุมชนเพื่อก่อสร้างบังเกอร์ ชั้นใต้ดิน หรือห้องหลบภัยขนาดเล็กไว้ให้เด็กนักเรียนใช้ได้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ ขณะที่ชาวบ้านหลายคนออกมาบอกว่า พวกเขายังไม่ไว้ใจกัมพูชา ถึงแม้จะมีการลงนามสันติภาพเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ชาวบ้านให้เหตุผลค่ะว่าเหตุการณ์ลักษณะทหารฝั่งกัมพูชาเดินเข้ามาในพื้นที่ หรือการตั้งอาวุธใกล้แนวชายแดนเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงต้องเตรียมความปลอดภัยด้วยตัวเองค่ะ และมีคำร้องขอให้กองทัพไทยจัดการให้เด็ดขาดค่ะ รวมถึงทวงคืนพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาควาย ซึ่งชาวบ้านมองเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ และพื้นที่ของไทยที่ไม่ควรที่จะต้องเสียให้กับเขมรค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ นายกรกฎเกตแก้ว อดีตนักรบดำค่ายปักธงชัย ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีปราสาทตาควาย โดยมีการระบุนะคะ ว่าต้องบุกยึดคืนอย่าถอนกำลัง วันนั้นผมได้ไปพบกับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม ผมได้ถามท่านว่านายครับ เราจะยึดปราสาทตาควายคืนไหมครับ พลโทอดุลค่ะตอบว่าเอาคืนแน่นอน เพราะปราสาทตาควายเป็นของไทยอยู่ในแผ่นดินไทย ผมได้ฟังแล้วชื่นใจดีใจทำให้มีความหวัง ผมเชื่อว่าท่านจะสั่งให้ทหารบุกยึดปราสาทคืนที ผมเชื่อแบบนั้น เพราะในปี 54 พลโทอดุลเป็นผู้การกรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัย ท่านนำทหารพรานทั้งหมดในกรม 26 บุกกรมเขมรที่ยึดเนิน 350 ยึดตัวปราสาทตาควายไว้ รบกันตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ปี 54 จบลงวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 54 ซึ่งในครั้งนั้นเอง เขมรได้พยายามบุกยึดปราสาทตาเมือนธมแต่ไม่สำเร็จ ที่ปราสาทตาเมือนธม มีทหารพรานจู่โจม 960 ถึง 962 วางกำลังตามเส้นเขตแดนไม่ให้เขมรบุกเข้ามาได้ ปะทะกันอย่างหนักหน่วงรุนแรง ในตัวปราสาทตาเมือนธม มีพันจู่โจมอยู่การรบกันครั้งนั้นพลโทอดุลได้แสดงฝีมือการแสดงการเป็นผู้นำทางทหารได้เยี่ยมมาก โดยท่านอยู่ในแนวรบกับลูกน้อง ประสานหน่วยต่างๆ และเดินตรวจแนวรบ เรียกว่าพื้นที่ปราสาทตาควาย และเนิน 350 ท่านรู้ทุกตารางเมตร ในปี 54 ท่านยึดเนิน 350 ยึดปราสาทตาควายคืนมาได้ วันนี้ปราสาทตาควายและเนิน 350 ถูกเขมรยึดไว้ ผมและคนไทยขอฝากให้ท่านช่วยยึดกลับคืนมาด้วยครับ มันเป็นความหวังสุดท้ายจริงๆ หวังนักการเมืองก็มีแต่เจรจา เจรจามากี่ปีแล้วไม่เคยสำเร็จ มีทางเดียวคือรบ สงครามเราไม่ต้องการ แต่ถ้าไม่มีทางเลือกก็ต้องรบ แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย กูสุดอายหากเสียทีไพรีครอง กรกฎเกตแก้ว อดีตหน่วยกล้าตายนินจาร้อยจู่โจม 911 ภาพแรกผมไปพบพลโทอดุลหลังจากรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมใหม่ๆ ภาพ 2 3 4 5 พลโทอดุลตอนเป็นผู้กรมทหารพรานที่ 26 อยู่ในแนวรบกับลูกน้องในการรบกับเขมรปี 2554